ก็ให้พวกเราเพิ่งเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ระวังจะโดนหลอก เหมือนกับ เราเห็นภูเขาสวยๆ เห็นธรรมชาติดีๆ ก็อยากขึ้นไปปีนขึ้นไป ก็เคยปีนขึ้นไป สูง เหนื่อยก็อยากจะไปดูว่าบนเขามีอะไร พอไปสูงสุดบนภูเขาแล้วหันลงมาสูงเสียวน่ากลัว พอขึ้นไปยันบนยอดเขาแล้วไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เมื่อเจอสิ่งต่างๆ เห็นความสวยงาม เห็นความมีเงินมีทอง เห็นว่าอยู่กับพวกพ้องมีความสุข หรือทำกิจการต่างๆ แล้วมีเงินมีทองมีความสุข หรือเห็นคนสวยคนหล่อแล้วมีความสุข แต่เมื่อเราไปอยู่ใกล้ๆแล้ว มันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย มันคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่หลอกลวงตาเรา แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ นั่นคือความทุกข์ความลำบาก ความทุกข์ยากลำบากใจ เรื่องการดูแลบ้าง การทำมาหากินบ้าง การมีลูกมีหลานต้องมีความเป็นห่วงเป็นใย ต้องทำมาหากินต้องเหน็ดเหนื่อย นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรา ไม่มีอะไรเลยที่น่ายึดติด ยิ่งเราไปยึดติด เราไปห่วงไปหวง ยิ่งมีความทุกข์ใหญ่เป็นเหตุทำให้เราติดในภพในชาติ อยู่กับการเกิดแก่เจ็บตาย หนีพ้นไปไม่ได้ ก็เพราะว่าสิ่งที่หลอกให้เราติดอยู่กับโลก ท่านเปรียบเสมือนบุคคลที่ ว่ายน้ำอยู่ข้างตลิ่ง ว่ายน้ำแต่ขึ้นฝั่งไม่ได้ ก็ปรารถนามีความโลภโกรธหลงอยากได้บุญ ทำบาปกันอยู่อย่างเงี้ย ก็วนเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ที่พวกเราเป็นมนุษย์ก็จะต้อง เรียนรู้ ว่าบุคคลผู้ฉลาดเขาไปไหนกันแล้ว เราก็มัวแต่เวียนว่ายตายเกิดไม่พ้นจากทุกข์ได้สักที เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ สร้างความดีกันไว้ ก่อนที่เราจะนิพพานไปก็จะ มีความสุขกายสบายใจชีวิตเราจะได้ไม่ต้องมีความทุกข์ยากลำบากนานเจริญพร